คล้ายกันไหม
อ่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับ
อะไรแนะนำตัวเร็ว
แนะนำตัวสวัสดีครับผมออฟโรดนะครับสวัสดีครับ
เ
สวัสดีครับต้าอู่นะครับ
อ่าวันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษให้ได้ทานกันแต่อยากจะสอบถามความรู้สึกกันก่อนว่าวันนี้เนี่ยทั้งคุณต้าอูและคุณออฟโรดเนี่ยมาที่นี่กับ
ครับ
GoWholesale สาขารังสิตของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าคือถ้าผมอยากจะทำอาหารหรือว่าอยากจะมาซื้อของที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยก็ต้องขับรถมาที่นี่แหละเพราะว่ามันกว้างมากใช่ไหม
กว้างสุดๆคือกว้างไม่พอยังสดสะอาดอีก
อะไรอีก เอ
อ่า
อไม่ใช่แค่นั้นนะผมรู้สึกว่า
ค่ะ
มันเย็นมันน่าเดินมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่โล่งโล่งแบบโล่งเฉยๆคือมันแค่โล่งตาแล้วมันทำให้แบบว่าอยากจะมาซื้อของที่นี่และเห็น
อืม